ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงมีสี่ขั้นตอนนะครับ ดึงปลดกดส่าย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้ท่านดึงที่สายออกมาก่อนนะครับ จับที่ปลายสายแล้วดึงขึ้นมา ขั้นตอนที่สองทำการปลดที่สลัก การปลดที่สลักก็คือทำการ บิดให้ซีลรัดด้านบนมันขาดออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเอานิ้วชี้ครับ สอดเข้าไปใน ไอตัวล็อกนะครับ แล้วดึงออกมานะครับ อืมหรือว่าสลักนิรภัยนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนการกดนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะครับ อุ้งมือเป็นตัวกดนิ้วโป้งชี้ไปด้านหน้า ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการส่ายหัวฉีด มือข้างที่ไม่ถนัดครับ จับที่ปลายสาย การฉีดฉีดทางเหนือลมนะครับ ฉีดไปทางเหนือลมแล้วฉีดห่างจากไฟประมาณ สองถึงสี่ เมตร เวลากดกดให้มิดนะครับ กดที่คันบีบบังคับ หรือว่าคันโยกให้มิดนะครับ เวลาส่ายส่ายครอบคลุมเปลวไฟเอ่อส่ายครอบคลุมไฟให้เยอะที่สุด การฉีดฉีดไปที่ฐานของไฟนะครับ ฉีดแล้วเมื่อไฟดับให้ถอยออกมา มาดูวิธีการปฏิบัติครับ อืมถอยออกมานะครับ นี่คือขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงมีสี่ขั้นตอน ดึง ปลด กด ส่ายนะครับ ทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ถังตัวนี้นะครับ ให้ท่านหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นถังดับเพลิงที่ใช้ในการระงับเหตุไฟไหม้ขั้นต้นนะครับ ซึ่งไฟไหม้ขั้นต้นคือไฟไหม้ไม่เกินสี่นาทีนะครับ ถังดับเพลิงสามารถระงับเหตุได้นะครับ ดังนั้นขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะครับ บางท่านบางที่นะครับ อาจจะได้ยินคำว่า เอ่อทำไมเราไม่ปลดที่สลักก่อนนะครับทำไมปลดที่สลักก่อน นะครับ บางทีมครูฝึกก็แนะนำให้ปลดที่สลักก่อนนะครับ การปลดที่สลักหรือจะปลดที่สายก่อนนั้นนะครับ ก็ไม่ผิดหรอกครับ แล้วแต่ว่าครูฝึกแต่ละทีมจะแนะนำให้ท่านปลดตรงไหนก่อนนะครับ ถ้าปลดที่สลักก่อนก็มีข้อเสียตรงอย่างนี้อย่างหนึ่งคือเมื่อสลักหลุดแล้วนะครับ อืม เมื่อเราปลดสลักแล้วสลักหลุดนะครับ บางที่นะครับ สายอาจจะ บีบไว้แน่น รัดแน่นนะครับ หรือ อาจจะไม่เคยมีการตรวจสอบว่าสายมัน อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมนะครับ อาจจะโดนบีบรัดจนแน่น ถ้าสลักหลุดแล้วสัญชาตญาณของคนนะครับ เวลาที่สลักหลุดก็จะ มือก็จะมารอที่คันโยกหรือคันบีบบังคับนั่นเองครับ มือด้านหนึ่งก็จะดึงสาย มือด้านหนึ่งก็รอตรงที่คันบีบ สัญชาตญาณนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ตื่นเต้นตกใจแน่นอนเราจะเผลอกดนะครับ เผลอกดแล้วทำให้ผงเคมีหรือว่า ก๊าซที่อยู่ในถังพุ่งออกมานะครับ แล้วทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ทีมงานของ ดับเพลิงภูฝ้ายจึงแนะนำให้ท่านดึงที่สายออกมาก่อนเพื่อเป็นการ save ตัวเองนะครับ อ่านะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิง ดึง ปลด กด ส่ายนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ ยังไงไฟก็ดับนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ อย่าลืมคิดถึงถังดับเพลิง มาดูวิธีการใช้ครับ อ้าว ดึง สาย ปลดสลัก นะครับ เตรียมจับ ขันบีบบังคับ มือซ้ายมือที่ไม่ถนัดจับที่ปลายสายจิตห่างจากไฟ สองถึงสี่ เมตรจิตไปที่ฐานของไฟจิตทางเหนือลม กดให้มิดนะครับขอดับเข้าไปปิดครับ แล้วถอยออกมานะครับนี่คือขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะครับ